ลงทุนกับตัวเองมีความสำคัญแล้วก็มีค่ามากที่สุดหากินไม่หมดจริงหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะพี่ปุ๊ก K2 นะคะวันนี้พี่ปุ๊กจะมาพูดในเรื่องของการต่อผมนะคะหลายๆคนทักมาว่าพี่ปุ๊กคะต่อผมมีกี่แบบแล้วแบบไหนที่ดีที่สุดแล้วก็ผมเป็นอย่างไรบ้างนะคะพี่ปุ๊กนะคะเป็นเจ้าของร้านทำผม K-two เปิดมาแล้วนะคะประมาณ 11 ปีย่างปีที่ 12 พี่ปุ๊กนะคะมีความชอบส่วนตัวก็คือต่อผมแล้วก็ทำสี การต่อผมนะคะมีกี่แบบ แบบแรกนะคะก็คือเป็นแบบของนาโนริงซึ่งแบบเล็กมากเหมาะสำหรับลูกค้าที่เพิ่มผมหนานะคะแล้วก็ผมที่สั้นมากเพราะว่าจะเก็บรายละเอียดได้ดีที่สุดนะคะยุคนี้ตอนนี้ก็จะฮิตต่อแบบนาโนริงที่สำคัญเวลาที่มัดผมนะคะก็จะมัดผมได้เนียนไม่หนักไม่ระคายเคือง แบบที่2แบบเทปกาวนะคะ ผมแบบเทปกาวนะคะก็จะเหมาะสำหรับสาวที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะอยากจะได้สีผมที่สำคัญคือมีสีผมหลายเฉดสีมากแต่ว่าผมเทปกาวก็จะอยู่ได้ประมาณ 8-12 สัปดาห์นะคะแต่หลายคนบอกว่าพี่ปุ๊กคะผมเทปกาวเนี่ยแสดงว่าแพงกว่าไม่จริงนะคะผมเทปกาวก็จะมีหลายเกรดหลายราคาขึ้นอยู่กับคุณภาพของกาวแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเส้นผมแต่ว่าข้อดีก็คือเร็วนะคะมัดผมได้ไหมมัดผมได้เหมาะสำหรับสาวที่ขี้เบื่อต้องการที่จะเปลี่ยนใหม่ๆได้ตลอดเปลี่ยนทั้งสีเปลี่ยนทั้งทรงนะคะแต่ว่าที่สำคัญจุดเด่นของผมเทปกาวคือสามารถใช้ซ้ำได้ 2-3 รอบนะคะ แบบที่3นะคะเป็นการต่อแบบแม็กนะคะปัจจุบันนะคะมีต่อแบบแม็กไหมนะคะมีเยอะมากเพราะว่ามันมีความคงทนสูงปลายผมหนานะคะเพราะเนื่องจากว่ามันต้องปั้นช่อแล้วปมค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะคะเหมาะสำหรับที่ชอบสระผมที่ร้านใดผมที่ร้านเปลี่ยนสีคือไม่ใช่แบบว่าแตะต้องนิดเดียวก็หลุดอันนี้ไม่ใช่นะคะ แบบที่4การต่อแบบถักเปียนะคะ ซึ่งการต่อแบบถักเปียนะคะพี่ปุ๊กก็จะต่อมาประมาณ 7-8 ปีแล้วเป็นที่นิยมมากเพราะว่ามีความคงทนและเวลามัดผมคือผู้หญิงหลายคนนะคะทำไมพี่ปุ๊กพูดถึงเรื่องการมัดผมเพราะว่าเราจะต้องมีการเก็บทรงมีการมัดผมเพราะว่าระหว่างการทำงานหรือทำกิจกรรมอะไรระหว่างวันฉะนั้นแล้วจุดเด่นของการต่อผมเนี่ยคือเนียนนะคะเป็นธรรมชาติมากที่สุดเสมือนหนึ่งว่าเป็นผมจริงของเรานะคะคือไม่รู้สึกระคายเคืองฉะนั้น การต่อผมแบบถักเปียตอบโจทย์ การต่อผมแบบถักเปียนะคะ จะมีแค่ผมที่ต่อเข้าไป จะมีผมของคุณลูกค้าแล้วก็ใช้เชือกที่มีความยืดหยุ่นสูงผูกเข้าไป ถ้าเกิดให้เทียบนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่างาน handmade นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะต่อผมทำสีก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้มาได้นะคะ ว่าต่อผมหรือทำสีนะคะ ร้านพี่ปุ๊กก็จะอยู่ที่ถนนสรรพวุธนะคะ ใกล้ๆนะคะสี่แยกบางนาลง BTS นะคะ บางนาเราก็เดินมานิดเดียวสำหรับวันนี้พี่ปุ๊กก็ไปแล้วนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากติดตามพี่ปุ๊กทุกช่องทางด้วยนะคะ ก็คือในเพจใน IG YouTube นะคะ ชื่อปุ๊กกี้ K2 ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ รักทุกคนค่ะ จุ๊บจุ๊บ